ทำสบู่ควรใส่สารสกัดหรือผงสมุนไพรดี จริงๆการทำสบู่สมุนไพรเนี่ยจะใส่ผงสมุนไพรหรือใส่เป็นสารสกัดก็ได้ มันไม่มีกฎตายตัวหรือข้อห้ามข้อไหนนะคะ แต่ถ้าเราต้องการทำสบู่ที่มันสวยๆใสๆควรเลือกใส่สารสกัดดีกว่าค่ะ เพราะเราสามารถแต่งสีสบู่ได้ตามที่เราต้องการ ถ้าเราต้องการให้สบู่มันมีอารมณ์ประมาณว่าผงสมุนไพรอยู่ในเนื้อสบู่เนี่ยกลัวคนจะไม่รู้ว่าสบู่เราเป็นสบู่สมุนไพรจริงๆ ก็เลือกใส่ผงสมุนไพรไปเลยค่ะ เราใช้เน้นสีสบู่จากสมุนไพร ตัวเลือกสีสบู่มันก็จะน้อยลง มันก็เท่านั้นเอง ไม่ต้องคิดเยอะค่ะ การทำสบู่มันคืองานศิลปะ อยู่ที่คนทำว่าจะ create สบู่ออกมาแบบไหน มันไม่มีอะไรดีกว่าอะไร มีแต่กลุ่มเป้าหมายของคุณชอบอะไร กลุ่มเป้าหมายของคุณชอบแบบไหน เราก็ทำอันนั้นออกมานะ